ที่บริการตาหน่อย
อืม
ตาชานมา
คุณคุณตาทานแจ่วขมไหม
อืมอืม
แจ่วขมก็แซ่บ
โอ้โห คุณปู
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวคุยกับปูจอน
นี่เพื่อคือเอาสองแล้ว
สองแล้วเว้ย ต้องเอาสองได้งานนี้
โอ
ฟ้าดินพะโล้แท้
ยเดี๋ยวนี้มีเครื่องนะ พัฒนาเด้ FC มีเครื่องสองเครื่องยูทูบเบอร์ใหญ่เด้ FC เอ้ย
อ่าคุณปู
มีตะเกียบให้ตาไหม
ขออนุญาตให้ยาย ยายจำลองถ่ายคลิปไหมคะ
เออ
ฮะ มีตะเกียบ
อนุญาตถ่ายคลิปไหมคะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
มึงนะยายลองไง
ไอ้ตะเกียบอยู่สายหนูจะไปให้ตา
ยังจำไม่เคยลืมเลือน เคยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันลำไยอุ้ย
น่า
เก็บเอาไว้ในใจเลยว่า
ดังแน่นอนเพลงนี้
โอ้ย ดังแน่นอน
มาฮู้แล้ว
ปล่อยว่าไหนครับยาย
ปล่อยวันไหนอ่ะ
ยังมาฮู้
อ๋อยังบ่ฮู้
ยังมาพูด
ยังบ่ฮู้ปล่อย
ยังเก็บบ้านอันหนูอ่า
อยู่ที่โปรดิวเซอร์
หนูนาก่อน
เอาเหรอ เห็นเห็นเพลงแรกยังไม่ปล่อยแต่เพลงที่สองคือสมซานมาแล้ว
ชมสารทรมานมานานหลา
เอาใส่ว่าที่ร้องโลโซ
ยปี
แม่นเพลงนี้
เอาเนาะหนูนายังไงแม่ก็ต้องเกิดเนาะแม่เท่าแล้วเนาะอย่าไปคิดอะไรกับแม่เนาะหนูนาเนาะ
ยาย อย่าพูด
คิดม้วนๆเฉยๆเอาโอ้
ยายอย่าพูดคำว่าแก่ พูดเบาๆก็เจ็บ
อะโอ้
โอ้ยเมื่อกี้จะหาวเลยเนาะ
ยตั้งแต่เกิดมานี่คือว่าวถือเทมือนี่วะเอาเดี๋ยวปูชานมาให้คอยชุ่มหน้าเจ้าเน่
เออ
หาหาตะเกียบอยู่หาตะเกียบอยู่
เอาตะเคียบหาให้หน่อยทีหนูนะ
พี่เพชรพี่เพชรเอาให้ ตานั่งเลย
หนูนาหาให้ปูชานหน่อยสิคะลูก
เดี๋ยว เดี๋ยวได้ค่ะ
แป๊บหนึ่งพี่เพชรไปเอาให้
โอ้ย ลูกสาวกูนี่คือรู้ทันแต่ว่า
FC ทุกท่านนะคะ
โอ้ย
กินหมูกระทะเนาะพี่สุวรรณเนาะ
ขึ้นไลฟ์สดขึ้นไลฟ์แล้วก็ ลงไลฟ์แล้วก็มา
โอ้
อ๋อ
เอาแล้วทำไมท่องลงไหลมาไหลดีก็ได้
ลงไลฟ์ทำไมแล้วไปเอาไลฟ์มานี่อ่ะ เออ
ไม่ลงไลฟ์แล้วก็ตัดแบตเตอรี่ไว้
ยัก อืม
อ๋ออะไรเห็ด
เฮ็ด เจ้าเคยเฮ็ดอยู่บ่เฮ็ด
เห็ด
เจ้าอย่าไปเฮ็ดคือเฮ็ดเด้อ
ตาเราไม่ต้องไปหาเลยเห็ดอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
เอามาอันเดียวก็พอ
เอาเอาไว้หลายๆอันเลยครับ
เพื่อหล่น
ขอบคุณมาก
เธอลน
โอ้ ขอขอบคุณนะ อ่า พระเอกบ้านกกอกมาค่ะ วันนี้ค่ะ
มาสองรอบไปนะนี่
พระเอกมัน
รอบที่สองแล้วนี่
มาสองรอบแล้ว
ฮะ
รอบที่สองแล้ว
ปาดคอมเมนต์ผมไม่ได้อ่านเลยเนาะครับข้าได้กินอย่างเดียว
รอบที่สองเลยนะ
โอ้ย หัวใจรั่วเลยเนาะ
จางอื้อหือบ่ได้ฮู้จักอีหยังเด้เจ้านี่น่ะ
มันอหย่างมาจมอหย่างเดี๋ยวนี้
อ่า เวลาเขาเมมเขามาเจ้าก็
อ่ารอเดี๋ยวย่างตับให้อยู่
take care แหน่
แค่แค่กับนี่ คุณสี คุณสีนี่
take care ใคร
take care นั่นน่ะ FC นะ
โอ้ยเบิ่งหนังหน้า
ตัวต้มสุกแล้วตักกินเลย
ยายรองคนหน้าเว้าดูเอาเทแค่ให้แน่
ลูกพี่วุ้นเส้นมีไหมน่ะ บ้านมันมีวุ้นเส้นไหม
เทแค่ให้นี่
นาไหมวุ้นเส้นอ่ะ
ได้ค่ะ
อ๋อไม่เอา
โอ้ยเนาะเฮ็ดปากบิดปาก
ทางนี้ไม่ค่อยกินเส้นนะ
บอ
เบี้ยวเลยเนาะ
เต็มเลย
บอบอค่อยเบื่อเส้นแล้ว
อ่า
นี่น้ำอะไรมันมันไหลสินกระโปรงค่อยเนี่ย
น้ำ
น้ำอะไรมันไหลลงมาสินกระโปรงค่อยวะ
น้ำแข็งบอก
โอ้ยบักอึง
เมื่อกี้เพิ่งเติมถ่านตาเดี๋ยวมันจะ
ฮะ
ที่ทำหก
ร้อน
เอ้เบอ
กันนะ
ไอ้อีหลีได้หนูนาในเปียกเลยวะ
จากตรงนี้นะแม่
ต้องกินตัวต้มก่อนเพราะว่า
หกอยู่ตรงเนี้ย
มันหกเดี๋ยวก็หกอีกนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ย่างมันจะ
เออ ไม่เป็นอย่างหรอก
ยังบ่จบคลิปซ้ำวะกูเนี่ย
จบไปยัง
อืม
ป้ายังไม่มา
โอ้ยจะแม่นมันมือถือหลายอย่างหลายแนวเนาะ
ลุงกับป้าไป
โอ้ยมากินหมูกระทะกันเด้อตาชานมาแล้วเด้อเด้อ
อย่าอย่าเว่าให้คุณแม่หลายหลานเอ้ย
อุ
เดี๋ยวกูมากอ้กชีชับหัวบักหลานเด้อมื้อนี้
ยเนาะ
ตาเจ้าขมบ่
เด้อ
คันเขียวดิ
ตา ตาเจ้าขมบ่
คันแควก็เก่าที่ล่ะ
อืม
แจ่วขมต้มแซ่บ
อืม สุขสันต์วันเกิดค่ะน้องนัท
หนีไปอาบน้ำเหรอ
ขอบคุณค่ะ
อืมอืมคัน
นั่นเบิ่ง FC ก็จนจึ้งเอาจึ้งเบิ่งรถครับ
บ่ เอา ฮะคือใจ
เนี่ยเรียบๆเลยนี่เรียบลายเท่นี่
อ๋อ พี่นัทนัว
ไอ้ยล็อกกรงไว้บ่
อ่า
ไอ้ล็อกกรงไว้บ่
ล็อกอีหยัง
ไม่ล็อกไม่ล็อก
เออ
ได้ล็อกบอกไม่ได้ล็อก อืมไม่ได้ล็อกนะเฮซี่
ล็อกยัง โอ้ยคันตีนวะ
โนอาน่าจะง่วง
ร้อนมันเดือด
โนอาน่าจะง่วง
ตอนแรกเป็นร้องนะนึกว่า
น่าจะง่วง เดี๋ยวเอาไปไว้ในรถ ให้นอน
หลับแล้วบ่
อืม
หลับแล้วมั้ง
น่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ในรถ
อันนี้สอนอะไรอะ
จะแม่นโพดเนาะ
อะไรนะครับ
ยายขอฝากช่องอยู่กับอนิสรด้วยนะคะ
อ๋อครับผม
เข้าไปกดไลค์กดแชร์ฝากเนื้อฝากตัวกับอนิสรด้วยนะคะ
ครับ
ถ้านา
คุณยายค่ะ
ถ้ามีอะไรก็ถามพี่นัทเด้อ
นี่นู่นยายไลฟ์อยู่ฝากตรงนู้นเลย
น้องไม่ให้คนคิดเยอะพี่นะใครฝาก
ค่อยขอฝากเจ้านี่
เพราะไม่ได้คน
ใครเนาะ
เออ
คิดเยอะแต่มันมีหลายอย่าง
อืม อันที่สองก็ฝากให้จำลอง
มีอีกเยอะ
อะไรก็
เออ
อ่ะ
ช่างมันเถอะ
อย่าลืมกดให้ยายจำลองนะครับ PPFC เด้อ
อืม
ส่งไปประจานค่อยทั่วทุกสารทิศพรมแดน
เอ๊ะไล่ชดนี่อย่ามาหาว่าวเด้อเด็กน้อยชุ่มนี่
ผู้ใดไปประจานนี่
พูดอีกตัวนึงอยู่หลังเจ้า
เอ้กูจะ
ผู้ใดล่ะ
นู่นกล้องไฟ
ว่าวสต็อปอยู่นะก็สร้างเขาเถอะ
ค่อยหนีไปพ้น
อืม
ปาดมันสีมันสีแบตเตอรี่มันสีฮอดอยู่บ่เนาะ
คนมันจะดังยังไงก็ชุดไม่อยู่
คนมันจะดังใช่ไหม
ปานนั้นป้าคือหอน
อืม
ยายใช่ไหม
แท้เนาะ
อ่า
เหมือนยายรองใช่ไหม
สุขสันต์วันเกิดน้องนัดขอให้มีแต่ความสุข
ครับก็ขอบคุณมากนะครับ FC
อ่ามาก ๆ นะจ๊ะน้องนัดขอให้
ที่เข้ามาอวยพร
เฮงเฮงๆนะจ๊ะน้องนัด
จ้า
อย่าเจ็บอย่าจนรวยรวย
ฮะ เอาออกมาไหม
ครับ
เบิ่งก่อนนะ
เอาออกไปนอนในรถก็ได้
คัน
ผมขี่รถผ่านอยู่ผม
เอาออกนอนในรถก็ได้
ขึ้นอย่าง
แม่นผู้ใดเนาะมา
มันล็อกพี่นัทมีกุญแจ
อันนี้นะคุณปู่ซานนะคะ
ไอ้ล็อกประตูกรงหมาบ่
นี่ค่ะ คุณปู่ซานค่ะ
เขาบอกว่าล็อกไปดูดิน่ะ
กำลังรับประทานอ่า รับประทานหมูกระทะค่ะ
นั้นนั้นไปดูประตูให้น้องหน่อย
ถ้าถ้าไลฟ์สดเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไลฟ์สดเดี๋ยวป้าแตนก็ว่าอ้าวพ่อ
ครับผม ครับ
ไม่อยู่กับหลานแล้ว
อะไร
ไม่เคยที่จะล็อกประตูหมาเด้จะล็อกไว้ทำไมไม่
เขาไปกินข้าวนู่น
ไม่
ได้
เออ
ไม่คือหลานหลานอยู่บ้านคนเดียว
ปัญญาอ่อนเด้
อ๋ออยู่บ้านคนเดียว
อืม
ไม่เป็นไรออกมากินข้าวแป๊บนึงวันนี้
ออกมากินข้าวแล้วไม่ให้ปู่กินข้าวเลยบอ
เออ มาหายายจำลองแป๊บนึง
คัน
แป๊บนึงแป๊บนึงก็
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็ไปแล้วให้ป้าแตนพูดมาเด้อเดี๋ยวค่อยตอบให้
ผู้ใด
กลัวป้าแตนไม่กล้าพูดเนี่ยเดี๋ยวค่อยตอบจริง ๆ เด้ออย่ามาหาว่าเด้อ
ป้าแตน
อืม
ประธานลงอีกบ่
ไม่หยังก็ให้พ่อเจ้าไปกินเขาข้างนอกในยายแตน
แล้วลงอีกเนาะอีกเปล่าเนาะ
ขนาดเจ้าเจ้ายังไปกินเขาข้างนอก
เอากันแล้ว
พอมามาอวยพรให้น้องนัทให้ให้ลูกให้ลูกสาวนัท
เอาเอาอวยพรด้วยปู่เอาอวยพรนี่ตอนนี้เอาปู่
อืม
อ่ะยายยายยายได้แปดนาที
ยายอยากรู้ค่ะ ใช่โอ้โห
อวยพรแล้ว
เอาอีกรอบสอง
ขอบคุณค่ะพี่เอ็มขอบคุณมากมากๆครับ
อวยพรแล้ว
เป็นจังสันแล้วบ่คอยร่วมมือเดิอุ๊ย
มันล็อกได้ไงกรงไม่ได้ล็อก
นายเนาะ อืม
ตาล็อกบอก
มาเนาะ
งานห้อง
ไม่ค่ะ
มาแน่ อย่ามาหาเนาะน้ำข่อย
พวกนี้มันต้องใช้กุญแจไม่ใช่เหรอ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติงตังให้คุณยาย
อันนี้มันต้องใช้กุญแจ
ขนาดข่อยยัง
ด้วยนะคะ
ค่อยคล้องกุญแจไว้เฉยๆพี่เพชรอะดิ
ข่อยยังบ่ ข่อยข่อยยังบ่กินใน
ไปคล้องกุญแจไว้เฉยๆ
ชาเขียวยัง
ให้ไว
ให้ไว
ให้ไวเลยบอก
ตับเดชะน้องนัด
ได้ไหม
ตับยายเดชะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะสุกยาย้
โอ เดี๋ยวโอ้ยลืมกินตับ <laughs> ว้าย
โอ้ยย่างไว้ให้บ่เห็นหุง
ตับ
อื้อหือ
อ่ะปลา
ไฟมันจะแรงไหมคราวนี้
ยายรอจันหอมกลับบกลับหรือยังยายรอ
ยัง
จันหอมน่ะ
ยัง
มันอยู่ตรงไหนทำไมไม่เห็นจันหอม
ดูสวนยาง
วันนี้เข้าไปทักติ๋วนี่ก็ไปงานแต่งงานหลานชาย
ไอ้ล็อกมันบ่
อืม
เอาให้เบิ่งยายลองเลยนี่
ฮะ ไอ้กุญแจล็อกบ่
ยายลอง
อย่าสร้างสถานการณ์นักเลย
เฮ้ยมันเห็นอยู่วะเนี่ยจะแม่นมันอัน โอ้ย อย่าได้ลงไล่ดอกบ่ไหวแล้ว
นั่นน่ะ
มันเขียวมันหลายโพด
อะไรล่ะ
อันนี้น่ะเขารู้อยู่น่ะ
อืมบ่ได้เกี่ยวเด้อบ่ได้เกี่ยว
ครับสวัสดีครับ หืม
ไม่เกี่ยว
ออกมาแล้ววะ
บ่ได้เกี่ยวแล้ว ครับ สวัสดีครับ คุณซินี
เจ้ากับค่อยก็เดินออกมาพร้อมกันใช่ไหมน่ะ
ปาดคุณแยซองกระไดคุณแม่มาลีสวัสดีค่ะ
อันนั้นนะปูชานนะคะ ปูชานค่ะมากิน
ปาดคุณแม่มาลี
เบานุเขาเขาเขา
งานวันเกิด
บางแค
เขาจะทำ
น้อง น้องนัทค่ะ
ทำตลาดใหม่เบาๆนุ
มากินข้าวแล้วปูชานก็จะกลับนะคะ
ผมก็อยาก
ขอขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเข้าไปดูย้อนหลัง
ก็แจ็คสีห้องใดเนาะครับ FC ก็
ดูคลิปให้คุณยายจำลองด้วยนะเจ้าค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าครับสวัสดีคือกันเนาะครับ.
thank you